เงินฮะ
เนื้อเงินเนื้อทองคำอะไรเนี่ย
เนี่ย อันนี้เนื้อเงินอันนี้เงินไม่ใช่ทองคำ
แต่ผมก็ว่าใช่นะ มันทันอยู่มีกลิ่นหอม
2451 อันนี้ไม่ทัน
เป็น
อืม
แล้วก็ 51นะ
2451
องค์นี้ไม่ทัน 2451ครับนี่
2451 อันนี้เนื้อผง
2451
2451อันนี้ไม่ทันเนื้อเงิน
ครับ องค์นี้ไม่ทันอ๋อนี่
อันนี้2451ชัวร์ แต่พระพิธีใหญ่ฮะ
นี่อาจารย์ดูตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ว่าทัน
อันนี้เป็นเจตสิริอันนี้ทัน อันนี้ทัน พญามังกรเลี้ยงหลัง องค์นี้สวย
เนื้อเหมือนองค์เมื่อกี้นี่ครับเมื่อสักครู่
องค์นี้สวยองค์นี้สวยองค์นี้สวยเนี่ยเป็นจติตรงเนื้อนี้
นี่ผมให้หลานผมไปแล้ว ผมไม่รู้จะไปผมจะไปค้นของผมยังเหลืออยู่ไหมมันเก็บไว้แต่ผมก็แจกคนไปเรื่อยแบบอาจารย์เนี่ย
สวยองค์นี้สวย
นี่
องค์นี้สวย เนี่ยหลัง
ดูตรงนี้
พญามังกรเนี่ย
อ๋อสวยครับ หายากครับพิมพ์นี้หายาก
เนี่ย ที่ เขาไปหาตลับยังไงของเขาไม่รู้
นี่ไม่ใช่สิริ
เนี่ยพายุกลางชาเลยนะ
โอ้โห มีหน้ามีตาอีกองค์นี้ครับ
นี่มีตา
มีหน้ามีตาครับธรรมชาติมาก
เนี่ยพายุกลาง แท้ไงท่านเนี่ย แท้ 1000% เนี่ย 100% อันนี้แท้นะอันนี้ หลังมีพระราชลัญจกรเลย
โอ้โหมีตาลัญชกรนี่ตาประจำพระองค์ครับนี่
นี่ ที่มีแสงเรืองแสงที่บอกว่าสมเด็จตรงใส่ในกระเป๋า นี่ก็ทันใช่ไหม
ไหน
มีหน้ามีตาด้วยนะ
ไหน
นี่มีหน้ามีตาด้วย
อันนี้ทัน 10,000%
เลย
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปหา
หมื่นเปอร์เซ็นต์
อะไรใส่ห้อย
โอ้โหสุดยอดเลยเหล็กไหล
อันนี้ผสมอะไรกากแกยักษ์อะไรทำนองนี้
ยักษ์
ผมก็ไม่รู้จักนะ พระเรืองแสง ตรงนี้ก็ทันท่านประมาณ2408 2408ทำเยอะ
ทันใช่ไหม มันมีองค์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะองค์เล็กกว่านี้ก็มี
2408
ใส่ไม่ไหวอย่างนี้
มันไปไม่ไหวแล้ว ทีนี้ ถึงไหม ไม่น่าจะถึงนะ
เนี่ยเนื้อสมเด็จเลยดูท่านมีสะเก็ดทองเห็นป่ะนี่
ครับ
เห็นสะเก็ดทองไหม
โอ้เป็นเนื้อสมเด็จเลยครับ
เห็นไหม
ถ้าถูกเหงื่อถูกอะไรจะสวยกว่านี้อีกครับฉ่ำเนื้อฉ่ำครับ
เนี่ยเนื้อพระสมเด็จเลย
องค์นี้เนื้อฉ่ำเลยครับ
เนี่ยเห็นไหม
สีฟ้าสีเหล็กไหลไฟดำ
เนื้อพระสมเด็จเนื้อสมเด็จเลย
โอ้มีทองแล้วครับนะเห็นทองแล้วครับ
ทอง
เห็นทองอาจารย์เมื่อกี้นี่ บนดอกบัวนะครับ
องค์เนี่ยทำหลวงพ่อโตเลย
ทันไหม
อันเดี๋ยวดูเห็นสะเก็ดทองไหม
โอ้มันมีสะเก็ดทองโอ้
เห็นไหม
มีทองคำแท้ผงทองคำนี่
ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อเนี่ย
มีนี่
เหล็ก กากยายักษ์ว่าครับเนี่ยหรือว่าไงโอ้โห
แล้ว 2497จะเขาทำอะไรเนี่ย ดูเนื้อเนี่ย
เนื้อฉ่ำครับเนื้อฉ่ำ
เอา นี่อาจารย์
โอ้ยพวกนี้พระท่าน2401พวกเนี้ยเนี่ย
แปลก
เห็นไหม2401
พระธาตุพนม
มันต้องส่องพระพวกนี้ต้องส่องที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
นะ
สวยครับองค์นี้สี
พระพวกนี้ไม่ต้องส่องหรอก เนี่ยลักษณะชาติเต็มเลยดูท่านดู
รัตน ครับโอ้โหเงา
ท่านหันไปดูเลย หันไปดู นู่นมันกล้องอ่ะ
อย่างนี้ไม่ต้องส่องใช่ไหมอย่างนี้
ดูที่กล้อง
ไม่ต้องส่องเลยพระธาตุพนม
ที่เป็นพระธาตุ
ไปดูกล้องไงดูกล้องไงนู่นไปดูจอดิดูจอดิ
โอ้
เป็นไง
โอ้โหสวยครับสวยสีสดใสมาก
2401
ครับ
เนี่ยพระธาตุพนมจำลอง
นี่ดูองค์นี้ดิ นี่เป็นหลังไอ้นี่นะแต่ว่าเขาดูแล้วมันบอก มันมีเหล็กไหลอยู่ข้างในนะ
อันนี้ โคตรไม่สักนะ ตรงนี้สวยนะ
คนไม่สักครับผมมีแปะทองแปะทองแปะด้วย
ตรงนี้สวยนะเนี่ย
ไปได้เลยใช่ไหม
สวยอันนี้โคตรไม่สักเนี่ย
แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ชดใช่คนไม่สับนะเป็นแร่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เป็นหินชนิดหนึ่ง
เป็นหินไม่ใช่คนไม่สักหิน
ครับเป็นหินชนิดหนึ่งแล้วก็มีเหล็กไหลอยู่ในนั้น
เป็นหินเนี่ยเป็นหิน
แต่มีเหล็กไหลอยู่ในนั้นเขาบอก
ไม่ใช่คนไม่สัก ดูทีแรกนึกว่าคนไม่สักไม่ใช่คนไม่สัก
เป็นแร่ชนิด ไม่ใช่เรซินใช่ไหมอาจารย์ครับ
2401เนี่ยโคโตพระธาตุ2401เนี่ย
แผ่นทองคำแท้ติดตรงนี้
เนี่ยโคโตพระธาตุ2401
2401เห็นชัดเลย นี่ผมเก็บไว้
สวยองค์นี้สวย
นี่องค์นี้ ที่เป็นอะไรนะ ที่เขาเรียกอะไร
เมฆสิทธิ์ว่าครับ
เนื้อเมฆพัด
เมฆพัด
เมฆพัดนะเมฆพัดเมฆสิทธิ์
แท้ไหม
องค์นี้
เก่าไหม
ผมไม่ทราบองค์นี้ไม่ทราบ องค์นี้ดู
นี่องค์นี้ก็เหมือนกัน
องค์นี้ดูไม่ออก
ดูไม่ออก
นี่ดูไม่ออกครับ
แต่ มันมีเซียนเล่นกันอยู่นะ
องค์นี้ ดูไม่ออก
นี่องค์นี้ดูดิองค์นี้
องค์นี้ถ้าผมดูเหมือนพระใหม่แล้วองค์นี้
เดี๋ยวนะ
ดูไม่ออก
นี่ผมก็ดูเหมือนผ้าใหม่นี่ก็เหมือนผ้าใหม่
อันนี้เก่า
เก่านะ ต้องให้อาจารย์ดูด้วย
ในเมฆสิทธิ์
นี่
เมฆพัด
เมฆครับ ก็หมดแล้ว
เนื้อเมฆพัดหรือว่าเนื้อ
ฝากมาแล้ว
เหล็กไหลดู
ไม่ดูด
ถ้าเหล็กไหลก็ดูดปึ๊กเลย
นี่ดูเก่านะ
สมเด็จโตเนื้อเมฆพัด เหล็กไหลไม่ดูดครับ
ตอนนั้นน่ะสมัย
แต่องค์นี้เก่าใหม่ผมดูไม่ออกนะ
แต่หม่อมนาถนะเรือดูนอะไรที่จะกรมช้างน่ะเป็นคนทำอะไร
ดูไม่ออก อย่างเงี้ยดูไม่ออก
เพราะท่านชอบ พวกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะ
เอาเหมือนกันนี่
แต่ดูหน้า ศึกดูหน้าเก่าเลยนะ
เหมือนกัน
เหรอแค่ได้เลยใช่ไหม
ได้ยังไงได้ยังไง
ผมก็ไม่ต้องแบ่งอาจารย์ไปอาจารย์จะได้ให้คนอื่น
ไม่ต้องเนาะ ไม่ต้องเนาะมีเยอะนี่เอาไปทำไรเหมือนกัน
อุ้ยเหมือนกันเลยครับ โอ้สวย
แต่องค์นี้ไม่ องค์นี้เป็นสังกัจจายนะ
ครับก็องค์นี้ก็แทนหลวงพ่อเงิน
เป็นสังกัจจาย ไม่ใช่อ่ะหลวงพ่อเงิน สังกัจจาย
สังกระจายก็ผมว่าหลวงพ่อทวดไอ้นี่ใส่30,000
เหมือนกันมีแล้ว
มีอยู่
พอแล้ว
สองชุดมีอยู่สองชุดไม่ต้อง เอาแล้วไว้ให้คนอื่นมั่ง